หมอคะหมอหมอคะหน้าอกหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ฮะ เออ
หมอดูสิคะเห็นไหมคะจุดแดงๆตรงนั้นน่ะมันจะเป็น
เออ โอ้ย
โรคร้ายอะไรหรือเปล่าคะ
เออผมว่า
ว่าอะไรอะคะหมอหมอรีบวินิจฉัยสิหนูกังวลใจนะเนี่ยมันเป็นมาตั้ง2-3 วันแล้วว่าหมอแฟนของหนูไม่กล้าดูเลยด้วยซ้ำอะมันเป็นผื่นแดงๆอะหมอหนูจะเป็นโรคร้ายอะไรไหมอะหมอ
เออ คือผมว่ามัน
มันอะไรหมอรีบตอบดิ
คือว่า มันไม่น่าอันตรายหรอกนะครับดูมันเป็นผื่นแดงๆเฉยๆนิดเดียวเองนอกนั้นขาวหมดเลย
แต่ว่ามันเป็นผื่นแดงแบบนี้ตั้ง2-3 วันแล้วนะ
เออแล้วมัน คันไหมล่ะครับ
มันก็คันอยู่อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองไปซื้อคาลาไมน์มาทาดูแล้วกันนะครับผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นผื่นภูมิแพ้หรือว่ายุงกัดเฉยๆก็ได้นะมันดูไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะมันดูดีออก
มันดูดีเหรอหมอมันเป็นผื่นแบบนี้เนี่ยนะ
ดูดีสิครับขาวอยู่ แดงนิดเดียวเอง
แล้วนี่หมอจะไม่ตรวจร่างกายหรือว่าตรวจหาโรคอะไรหน่อยเหรอ บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นโรคร้ายแรงก็ได้นะหมอหมอแค่ดูแล้วก็วินิจฉัยแบบเนี้ยมันจะได้ไงกันเล่า
เออไม่คงไม่น่าจะ100%หรอกครับแต่เท่าที่ผมดูมันดีอยู่นะ
อะไรของหมอเนี่ยต้องวินิจฉัยดีต้องตรวจโรคต้องตรวจนะฉันไม่อยากเป็นโรคร้าย
ผมตรวจไม่ได้หรอกครับ
เอ้าทำไมจะตรวจไม่ได้ล่ะ
คือว่าผมไม่ใช่หมออ่ะ
ฮะอะไรนะ
คือผมมารอทำแผลนะครับ
นี่มาเราทำแผลไม่ใช่หมองั้นเหรอ
อือฮึ อ่ะ ขอโทษนะครับ
ห้องทำแผลมันอยู่อีกห้องนึงเว้ย
อ๋อ
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
โอ้ย
มาแล้วค่ะคนไข้รอนานไหมคะ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่
ขอโทษทีนะพอดีว่าหมอปวดท้องอ่ะก็เลยไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
เออ โอ้ย
คนไข้รอนานไหมคะ
โอ้ย
คนไข้เป็นอะไรเหรอคะ
อื ม
คนไข้
อะ ครับมีอะไรเหรอครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคือว่าผมมาทำแผลที่แขนนะครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงทำเสียงแปลกๆด้วยอ่ะเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ผมไม่มีโรคประจำตัวอะไรหรอกครับผมมีแค่โรคเดียวอะครับหมอ
มีโรคอะไรเหรอคะ
โรคของผมอยากจะมีหมออยู่ในนั้นน่ะ
<laughs> อะไรกันล่ะเนี่ย
แฮะ หมอชื่ออะไรเหรอครับ
หมอชื่อแคร์
หมอแคร์ครับผมชื่อเอนะครับยินดีได้รู้จักนะครับหมอแคร์
อืมสรุปเป็นอะไรมาละเนี่ยหมอจะได้รักษา
อ๋อคือว่าเส้นเลือดตรงแขนผมอักเสบมานะครับหมอเขาก็เลยนัดผมให้มาหาหมอที่เนี่ยแต่จริงๆผมไม่อยากเป็นหรอกครับผมอยากเป็นคนที่หมอรักมากกว่า
<laughs> นี่ก่อนจะปากหวานน่ะรักษาแผลที่แขนนะให้หายก่อนดีไหม
ตอนแรกก็อยากหายเจ็บนะครับตอนนี้ไม่อยากหายแล้วอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ถ้าแขนผมหายเจ็บแล้วผมก็จะไม่ได้มาเจอหมอสิครับ
<laughs> ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอที่ไม่ได้มาเจอหมออ่ะไม่ได้มาเจอหมอก็แสดงว่าไม่ป่วยไง
ถ้าอย่างนั้นผมอยากป่วยหนักๆเลยเพราะผมอยากมาเจอหมอบ่อยๆนี่
<laughs> นี่เลิกปากหวานแล้วก็ขึ้นเตียงได้แล้วไป ไป
เออ หมอเบาๆนะครับคือผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งอะว่าผมกลัวเข็ม
<laughs> พอขึ้นเตียงปุ๊บไม่ปากหวานแล้วเหรอฮะ
กลัวเข็มจริงๆครับหมอไม่อยากปากหวานตอนนี้เบาๆนะครับ
อ่านิ่งๆแล้วกันนะ
หมอทำอะไรอะ
เดี๋ยวหมอจะหาเส้นเลือดแป๊บนึงมันยังไม่ขึ้น
หมอเบาๆหน่อยนะผมกลัวเข็มจริงๆ
อืมรู้แล้วนะ นี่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 เส้นเลือดเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวหมอจะฉีดยาแล้วนะ
หมอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมนะ
ไม่ได้จะฉีดแล้วจะเลื่อนไปทำไมอีกเล่านิ่ง
หมอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ๆนิ่งๆไว้อย่าขยับนะไม่งั้นเดี๋ยวหมอฉีดผิดนะจะบอกให้
ๆหมอทำใจแป๊บดิ
โอ้ยทำใจอะไรอีก
มา
เอาแล้วนะฉีดแล้วนะ
โอ้ยในหมอบอกเบาๆไง
อะไรเนี่ยร้องเป็นเด็กไปได้นี่ก็เบาสุดแล้วอยู่นิ่งๆหมอจะเอาเข็มออกแล้ว
เฮ้ยรีบเอาออกเถอะหมอ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นจะปากหวานเหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้เจอเข็มปุ๊บปากหวานไม่ไหวแล้วหมอ
อ่าเดี๋ยวหมอจะฉีดยาเข้าไปอีกเข็มนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
หาสองเข็มเลยเหรอ
ก็ใช่ดินิ่งๆไอ้เมื่อกี้มันเป็นแค่ยาแก้ปวดอันเนี้ยจะเป็นยารักษาอยู่นิ่งๆฉีดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้ว
โอ้ยเจ็บ
อ่าเสร็จแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จเนี่ยเห็นไหมอยู่นิ่งๆเดี๋ยวหมอเช็ดให้
โอ้ย
<laughs> ร้องเป็นเด็กเลยนะเนี่ยอ่ะเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวหมอจะแปะเทปให้นะ
ครับหมอ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วลุกขึ้นได้แล้วล่ะ
เออ ขอบคุณครับหมอแคร์
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปรับยาด้วยนะเดี๋ยวหมอไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอแคร์เฮ้ยหมอมีแฟนยังอ่ะตอบก่อนดิ หมอแคครับหมอแค หมอแค
หืม เออ เออเอ้า นี่นาย
ผมเองไงครับหมอแค
อ๋อ คุณเอ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เรียกคุณเรียกผมเอเฉยๆนะ
อ้าวน้องแคร์
อ๋อ เออพี่หมอ
คุยกับใครอยู่เหรอน้องแคร์
อ๋อ คนไข้อ่ะ
เดี๋ยวนี้นัดคนไข้มาตรวจที่บ้านด้วยเหรอเนี่ยขยันเกินไปแล้วนะ
เออเปล่าหรอก
ผมไม่ได้มาตรวจกับหมอแคนะคือว่าผมแค่อยากจะมาถามหมอแค ว่า <laughs> หมอแคมีแฟนยังครับ
เออฮะ
เดี๋ยวนะคุณอยู่ดีจะมาถามหมอแคร์เขาแบบนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะถามไม่ได้เหรอหรือว่าคุณเป็น
ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ใช่อ่ะแต่ว่าหมอแคร์กับผมอ่ะอนาคตยังไงก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว
เออ
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ประมาณว่าครอบครัวของเราสองคนเขาจับคู่กันให้อยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยบ้าเหรอสมัยไหนแล้วเขาไม่จับคู่กันหรอกนะ
นี่เขาก็ไม่ได้เชิงจับคู่หรอกแต่เขาแค่แบบให้สนิทสนมกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นวันเนี้ยแม่ของหมอแคร์เขาก็ชวนฉันมากินข้าวที่บ้านด้วยไง
แล้วยังไง
ผมก็แค่อยากจะบอกคุณไว้คุณจะได้ไปทำใจแล้วจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับหมอแคร์เพราะหมอแคร์อนาคตเขาเป็นเมียผม
เออนี่พี่หมอ เกินไปแล้วนะแม่ไม่ได้จะบังคับให้เราคบกันสักหน่อยอ่ะแม่แค่ให้เราคุยคุยกันเฉยๆอ่ะ
นี่แต่ว่าน้องแคร์เองก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนี่ว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราสองคนคบกันจริงๆพ่อกับแม่ของเราทั้งสองคนเขาก็จะมีความสุขนะแถมพี่เองไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออก็
พี่ว่าเหมาะสมกันสุดแล้วหนูก็เป็นหมอพี่ก็เป็นหมอ
ไอ้ยไม่เห็นจะเหมาะสมตรงไหนเลย
งั้นเหรอแต่ฉันว่ายังไงก็ดูเหมาะสมกว่ากับนายนะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน